สวัสดีครับผมวันนี้เราจะมาสอนตัด ตัวโครง MA นะครับอีกรูปแบบหนึ่งนะฮะโดย เราจะเน้นที่ว่า จะมีองศา ของด้านหน้าทิ้งไว้อยู่นะครับส่วนการตัดจะตัดแบบไหนบ้างไปดูกันเลยนะฮะ ในส่วนแรกที่เราจะตัดนะครับก็คือด้านหน้านะฮะเราจะทำการ เลาะ ซ้ายขวาออกนะครับก็ตัดยังไง จะใช้เลื่อยหรือว่าใช้ ไอ ตัว ใบตัดไฟฟ้าก็ได้นะฮะ ก็ตัดตามแนวโค้งเว้าตรงนี้เลยนะครับผม ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับ การตัดด้านหน้านะฮะ ที่เหลือก็ถ้าเพื่อนๆก็ไปเก็บรายละเอียดได้นะฮะตรงส่วนโค้งนะครับ ก็ใช้ กระดาษทรายหรือไม่ก็ใช้มีดอาร์ตไนค่อยๆแซะไปนะฮะ ต่อมาด้านหลังนะครับด้านหลังเราก็จะมาตัดแค่เฉพาะส่วนหางตรงนี้ออกนะฮะ กับรูด้านนอกสุดนะครับมันก็จะเหลือแค่รูด้านใน2รูนี้นะฮะวิธีการตัดก็เหมือนเดิมนะฮะเอาเลื่อยนะครับตัดลงตรงนี้นะฮะแล้วก็ปาด รูด้านนอกตรงนี้ออกนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะฮะ เสร็จแล้วสำหรับในส่วน ด้านหลังนะครับผม ก็เก็บรายละเอียดด้านข้างให้เรียบร้อยนะฮะจะเจียจะใช้กระดาษทรายก็แล้วแต่เลยนะครับผม คำถามที่ว่าด้านหลังนี้วัดยังไงนะฮะ ก็วัดจาก มันจะมีขอบให้เลยนะครับผมขอบตรงนี้นะฮะ เราไม่ต้อง ทำอะไรมากเลย เราวาง คัตเตอร์ทาบเลยนะครับ มีดนะฮะ คาบระหว่างเส้นตรงนี้นะครับ เห็นไหมฮะ เราจะตัดตั้งแต่ตรงนี้นะครับแล้วก็เลื่อยไปเลยนะฮะมันก็จะหลุดนะครับ วิธีที่ ตัดง่ายที่สุดก็คือตัดด้านข้าง ก่อนนะฮะแล้วค่อยมาตัดด้านหลังตรงนี้นะฮะมันจะสะดวกกว่านะครับผม โอเคครับสำหรับใน ขั้นตอนต่อไปนะฮะ เราจะมา เราจะมาทำการเจาะด้านในกันนะครับ โดย เราเว้นขอบระยะยังไงนะฮะ ก็คือ เห็นตัวขั้วบวกขั้วลบไหมครับ อันนี้คือความห่างนะครับ จุดหนึ่งนะฮะ เราก็ mark ไว้เลยนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นตัว ประมาณลูกศรนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะเอา เทปนะครับ เทปทามิย่าหรือไม่ก็ เทปติดพ่นสีนะฮะ mark จุดเลยไว้นะครับ จะได้ไม่เลยนะฮะ หลังจากเราทำการ mark จุดเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วน วิธีตัดด้านในถ้าเดี๋ยวไว้ท้ายคลิปผมจะแปะลิงก์ การตัดโครงที่ผมเคยทำ แบบแรกนะครับ ให้ดูนะฮะ เพราะใช้วิธีเดียวกันก็คือ การเอา สว่านนะครับ เจาะรูตามร่องนะฮะ ที่เรา mark ไว้แล้วจากนั้นก็ทำการ ไขเป็น พุนรูรัวแล้วก็เอาคีมตัดแงบออกนะครับ แล้วก็เอาตะไบนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ หลังจากเราเจาะรูโครงจนพรุนเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะใช้ step เดิมนะฮะ ก็คือ ทำการเอาคีมตัดพลาสติกนี่แหละครับ มาตัดแบบว่าแงบ เป็นรูอย่างนี้นะฮะ แงบแงบไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะฮะ เราก็จะเจาะช่องเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็เอาตัวตะไบเก็บรายละเอียดรอบๆนอกนะฮะ หลังจากเรา ตัด เจียส่วนร่องด้านในเรียบร้อยก็จะได้มาประมาณนี้นะครับผม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะฮะ แล้วคลิปต่อไปจะเป็นไงก็โปรดติดตามกันเลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ